ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 4 สิงหาคม 65 ครับ วันนี้ก็จะพามาดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ซึ่งปลูกบนพื้นที่ดินทรายนะครับ ความสมบูรณ์ของดินค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ปลูกไล่ๆกันนะครับกับข้าวนาหว่านข้าวแห้งนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างหญ้าแพงโกล่ากับข้าวนะครับ อันไหนเกิดดีกว่ากันนะครับ ตรงนี้คือข้าวนะครับกข6นะครับกข6ต้นเตี้ยนะครับ สายพันธุ์น่าน59นะครับ อันนี้เป็นเบอร์18นะครับ ก็จะมีหญ้าธรรมชาติปะปนอยู่เยอะพอสมควรครับ ส่วนตรงนี้คือแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็อายุ 2 เดือนนะครับ ปลูกจากท่อนพันธุ์100 กิโลกรัมนะครับ บนพื้นที่ประมาณ 2 งานนะครับ ใช้วิธีการปลูกนะครับ ด้วยใช้วิธีในการปลูก โดยการวางท่อนพันธุ์นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ด้ามเสียมนะครับ กระทุ้งลงดินนะครับ วันที่ปลูกก็มีฝนตกลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ทำให้หญ้าค่อนข้างที่จะติด และเกิดได้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ นี่ข้าวกข6ต้นเตี้ยน่าน59เบอร์18นะครับ ปลูกด้วยวิธีการหว่านนะครับ ก็โดยรวมนะครับหญ้าแพงโกล่าบนพื้นที่ดินทราย ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเขาเติบโตได้ดีนะครับ หลังจากนี้ก็จะหาพวกปุ๋ยคอกนะครับมาใส่ ก็ศึกษาทดลองนะครับ แม้จะเป็นดินทรายทรายจัดๆเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งขุดหน้าดินออกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับ แม้จะมีหญ้าธรรมชาติปะปนบ้างนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ เพื่อสัตว์เลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ